โอ้สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครั
บั
บพี่น้องยี่
โอ้คือยิ้มแฉ่งแท้
<laughs>
เลขเขานี่ยิ้มโอ้นแต่
ยิ้มแหงยิ้มแหง
<laughs> ดีใจ
<laughs> ดีใจ
นะครับเลขเขานั่นมันหลุดไปหลายงวด
ครับ มันหลุดไปหลายงวด
ครับแต่ว่ามื้อนี้คือส่งแต่งตัวรอแท้ คือว่าเพิ่งจะกลับมาจากล้างแผลป่ะครับ
มัน ครับฮะก็กลับมาถ่ายร่างแผล ก็เลยพอดี นาชิดมาพอดี
ครับ
คนมีโชคมาพอดี
ก็ตอนนั้นล่ะที่ว่าที่โทรมาตอนเช้านะผมอยู่หน้านี่นั่น
ครับ บ่
ที่อัน เจ๊เขียวโทรมาเห็นไหม
ครับ
เราออกไปหาผมอยู่หน้าส่วนมาหาพ่อหอย
แกกำลังไปล้างแผลละนั่น
นั่นล่ะครับก็เลยว่านัดกันว่าเที่ยงๆว่าซั่นตอนนี้ก็บ่าย 2ครับเลท 2 ชั่วโมงนึงหรอกพ่อหอย
ใบทอง
<laughs>
<laughs> ธรรมดาละคนมีเวียกมีงาน
ครับ
มันไปหลายมอง
มื้ออื่นก็สิได้เกี่ยวเข่าผมก็ได้ แต่ว่า โอ้ ก็สิฟ้าวมานี่ ได้ยินข่าวว่าพ่อหอยฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้ว
นี่เบิ่งงวดที่แล้วซะก่อนเนาะก่อนสิเล่าความฝันนี่
แมน
นะครับ แต่ว่าคุยกันโทษถามพ่อหอยมึงรู้ฝันต่องวดไปเลขเล่าเขาเต็มๆนะสันดอก
ครับผม
นะครับโอ้แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็มาตัวคักเนาะ
โอ
ไอ้นั่นก็ได้
้ยเนาะพิษแต้มเดียว พิษบักหา ของเพิ่นเป็นหาเขาเป็นบ่หกเลยบ่แม่นบ่
ฮะ
โค้งสุดท้ายไหม บ่แม่น
โอ้ยเดี๋ยวนะพ่อหอย บ่โอ้ยมันบ่ผิดได้พ่อหอย โอ้สิว่าบ่ผิดกับผิดกะ เว้าเต็มๆปากบ่ได้คือกันเพราะว่าเลขพ่อหอยเนี่ย6กับ9มันมักจะหันหัวเห็นบ่309เห็นบ่
แม่น
309ถ้าตัด2ตัวมัน3กับ6ไอ้9กับ6หันหัว บุ้ยผมก็บ่ได้คิดเบิ่งตรงนี้เพิ่นก็เพิ่นมาให้บังๆคือเก่าเนาะ
บังคือเก่า
ขนาดฝันต่องวดก็ยังบังอยู่เด้
บัง
อีหยังก่อนนะอันตอนนั้นพ่อให้ฝันต่องวดพอให้ถึงเด็กเพิ่นเอาเงินมาให้ผู้ยิ่ง
ครับ
แน่กับพี่แต่ผู้ยิ่งผู้เก่าตัวนี้มา
แม่นเมื่อคืนนี้คือกันเถียงกันในฟัง สองคนเก่านั่นล่ะ
เบิ่งเด้อ พูดถึงงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผู้ยิ่งนี่เพิ่นมาให้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น แม่น
54ครับพอหอยตีเป็น514
514
ครับ ที่จริงมันจะเป็น51 54 14นั่นล่ะ
แม่น
นะครับ แต่ว่าก็เขียนไว้15ครับเข้าตัวกลับออกตัวกลับ เลขทำพิธีก็หลุดไปแต้มเดียว61ออก 51เลขฝันต่องวด309เอ้ยบ่แม่นต่องวดฝัน
51
คืนวันสุดท้ายก่อนหวยออก
ครับ
นะครับกับผู้ยิ่งผู้เก่าอีกแล้ว
ผู้เก่าอีกแล้วมือขึ้นกับผู้เก่าสองคนนี่มือขึ้นนี่มาเถียงกัน
อ๋อรอบนี้ก็มา2คน เอาเด้อ ผมว่าสิเป็นยา นางน้องหน้าให้เดียวนี่บ่จักพุ่มแถวนี้
จักกับบ่รู้คือกัน
เพราะว่าน้องหน้าให้เดียวนี่เพิ่นว่ามียาดิ
แต่ว่าแต่งชุดไทยดิ
ฮะ
แต่งชุดไทย
แต่งสุดไทยเห็นบ่ครับ
แม่นครับ แต่งชุดไทยเมื่อคืนนี่คือกัน
โอ้เวลาเพิ่นมานี่เพิ่นจะแต่งชุดไทยมาเลย
ชีวิตพาพาดว่าแบบพ่อหอยนี่ล่ะเสียเพิ่น
สบาย แม่นบ่ครับอ๋อบ่แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่นสบายบ่ฮึโอ้ยถ้าสบายมันต้องเบี่ยงมาทางนี้เนาะ
ครับมันเป็นเสียเราพาดที่สีนั้นยาวๆนะ
เป็นผ้าพาดจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นเป็นยาวๆจะได้ว่าพ่อหอยพาดแล้ว
โอ้เฮ็ดให้เบิ่ง
เฮ็ดให้เบิ่ง
ว่าเพิ่นมาแบบนี้ล่ะ
มาแบบนี้ล่ะ
<laughs> ไม่ผ่าพาดมาจังซี่
มีผ้าพาดว่าจังซี่
เอาคักๆเด้อย่างวดนี้ก็ได้
ให้มันแม่นแน่ไปแม่นบ่
ครับผมเห็นตัวเลขพ่อหอยแล้ว ตึ๊บเลยพ่อหอย
ครับผม
ตึ๊บเลย
ชื่อบ่
บ่แม่นงวดใหม่นี่
ครับ
ตึ๊บเลย
ตึบบ่
แม่นเว้าความฝันซะก่อนบัดนี้ก่อนที่สิเอาตัวเลขให้ FC ตึ๊บไปนำกัน
<laughs> ฝันว่าชินชี ฝันว่าอัน เลขออกแล้วว่าซั่นผู้หนึ่ง
เนี่ย
เลขออกแล้วว่าซั่นมาเถียงกัน คือจังอยู่หัวบ่นอนนี่ล่ะ
ครับ
พ่อหอยก็เลยว่าตัวใดล่ะว่าซั่น ผู้ว่าเลขออกแล้วหั่น0ว่าซั่น75ว่าซั่นอีกผู้หนึงบ้ามันสินี่075จังได๋03ว่าคักตัวว่าซั่น
โอ้มาสองคนแต่ว่าเว้าคนละโต
เว้าคนละตัว
คนแรกเว้านี่เว้าใส่เลข3โต
เว้าเลข3ตัว
คนที่สองเว้าเลข2โต เอ้า
มัน03นะเลขมันออกแล้วนะ03นี่ว่าซั่น
ครับ
ว่าออกมันทั้งสองคน
แล้ววันนี้สุดท้ายแล้วเพิ่นสรุปกันได้บ่ครับว่ามันออกตัวใดแท้
มันก็สิออกทั้งสองตัวแล้ว
เนี่ย โอ้
พ่อหอยว่า
บนกับล่างบ่ครับ
บนกับล่าง เอามันเป็นดิผู้
ครับ
ญานี่มาแปลก
ญาอย่าบังเด้อญาจังได๋ก็ได้
งวดนี้อย่าบังเด้อแม่ว่า
แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นเว้าในความฝันพ่อหอยที่เพิ่นโสกันที่เพิ่น
แม่น
โสกันบ่มีโตที่สิต้องกลับหัว
บ่
บาทนี่
งวดนี้บ่มี เพิ่นเถียงกันจังซั่นล่ะ
ครับ
มาเอาเต้าไม้ปล่อยคือกันสุชีก็เว้าแบบนี้ล่ะเอามาให้ทั้งสองคน
ครับ ครับ ครับ
อันนี้บ่ได้เอาหยังมาให้
ครับ
ผู้หนึงว่าเลขนี้มาแล้วว่าซั่น
ครับ
ออกไปแล้วว่าซั่น075
ครับ
เนี่ยอีกผู้หนึงบ้าว่าซั่น มันออก03มาคักนั่นเลขนี่นะว่าซั่น
ครับ
03ผู้ที่สองนี่ว่า
ครับ
ก็เลยอ่านว่าจังไหนก็เข้าบนเข้าล่าง03แล้วเด้อว่า ที่ละบาทนี่แปลกอีเด้บาทนี่พ่อใหญ่หอยฝันเราลูกออกมาเหี่ยว
ครับ
เห็นกับแจ้ไงตัวท่อแขนเพีย จับอยู่เนี่ย
โอ้คือว่าเป็นตาย้านแท้
ห้วยงูเกี่ยวกับแจ้พร้อมดีอยู่
อุ้ย
งูเขียว เฮ้ยพ่อหอยก็เหลือไปกันเลย
เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี่
ตัวท่อแขนโป้งเพีย
แม่นกับแก่
บู
หางก็บ่มีเฮ็ดกุดดุดอยู่
๊ มันกับแก่อยู่บ่
จักเหลียว
บ่แม่นแล่นบ่คือตัวใหญ่แท้
บ่กับแก่กับแก่
<laughs> บ่แม่นตัวตะกรวดบ่คันตัวใหญ่ปานนั้นท่อแขนวะนี่
จักเหลียวบ่มีหางดิ หางสั่นกุดุดเพราะอันติดดากที่จะมาอันโตอัน
มาหากินนั่นบ่ครับ
แม่น หางสั่นสั่นเหลียว
บาดนี้มันฮ้องบ่ครับพ่อหอย
ฮ้องแปดเทื่อ กับแก่กับแก่ว่าซั่นฮ้องเก่าดูปู่ว่าซั่นฮ้องแค่แปดเทื่อ หลังจากฝันเราดิ
ครับ
หันลูกสิถือได้อีลูฮ้องจะเก้าเทื่อดูปู่ว่าซั่น ฮ้องแปดเทื่อบัดลงท้ายเทื่อที่เก้านี่แก่ซื่อๆแล้วไปเลย
<laughs>
ก็เลยบ่ได้สอนสุเจ้เขียวพันหรอก
บ่ป๊าดโธ่ บาดนี้ไปไสแล้วบาดนี้
บ่เห็นยังบ่เว้นน่ะบ่เห็น
โอ
โดนๆค่อย้ มาเที่ยหนึง
แสดงว่าสิอยู่นำป่าแถวนี้เหรอมันอยู่ทั้งต้นบกใหญ่นี่บ่จัก
จักก็บ่ฮู้คือกัน
แต่ว่างูเขียวเกี่ยวอยู่ว่าติ
แม่น
แหน่เพิ่นคือฮ้องได้ซั่นฮ้องตอนใดนี่
ก็งูเจ้าอยู่หั่นแล้ว
เดี๋ยวเด้อ กับแก่ฮ้องก่อนพ่อหอยจังออกมาหรือว่าพ่อหอย เข้าไปในห้องออกมาเหี่ยวแล้วเข้าไปในห้องกับแก่จังฮ้องบ่คือจังได
มันเป็นจังซี่ สาเหตุของมันน่ะ เพราะว่าพ่อหอยนี่ฝันแล้ว
<laughs> โดนแท้ ครับ
ปวดเหี่ยว
ครับ
แล้ววันนี้ กับแก่หั่นก็เลยฮ้อง
ครับ
บ้าว่าซั่นปวดเหี่ยวพอดีลุกขึ้นมาน่ะเห็นงูเขียวกับแก่พันกันอยู่
โอ้ฮ้องก่อนที่สิย่างออกมา
แม่น
แสดงว่าตับเพิ่นใหญ่แล้วต้องถึงเวลาเปลี่ยนตับเพิ่นก็เลยฮ้องเอิ้นงูเขียวมากินตับเพิ่น
อาจสิเป็นได้
อันตอนที่พ่อหอยออกมาหั่นงูเขียวจกปากเข้าไปในปากกับแก่ไป
ยังกำลังเกี่ยวกันอยู่กำลัง
บ่ กำลังเกี่ยวกัน
วนกันอยู่กำลังเกี่ยว กับแจ้ก็จับอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวเด้อ กับแก่นี่เป็นเก้าที่พ่อหอย
จักแล้วบ่รู้บ่ได้ตีใส่ตีใส่ความฝันเจ้าของแล้ว
งูเขียวนี่สิตีอุ้ยงูเขียวโตน้อยๆคือสิตีเป็นเจ็ด
ห่วยบ่ตัวน้อยดิ
ฮะ
ห่วย
บ่น้อยบ่ครับ
ใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็สิใหญ่โพด
ครับซ้ำขานั่นบ่
นี่น้อยๆนี่ตัวนี้
ใส่ยกขึ้นจักหน่อยนะ
เนี่ยสามตัวนี้ล่ะ
โอ้ยแต่ว่ากับแกงตัวใหญ่กว่างูเขียวอีก
แม่น กับแก่ตัวใหญ่
โอ้ยวันสิแม่นแล้วบ่เนี่ยเพิ่นมานำกันสองกับบ่แม่นที่มาในฝันนั่นบ่ซั่น
จ้าก็บ่รู้คือกัน ก็เลยตีใส่ความฝันเจ้าของโลด
งวดนี้บ่ต้องแปล
บ่ต้องแปล
ครับงวดนี้ไม่ต้องแปลนะครับนี่ครับไม่ต้องแปลและไม่มีหกให้กลับหัวนะครับบ่มีหก พ่อหอยฝันต่องวดย่ามาสองคนเลยบาดนี้ย่าที่เคยเอาเต่ามาให้พ่อหอยปล่อยที่มันออก44อ่ะเนาะ
แม่น
ที่ผมตี44หั่น
งวดเมื่อกี้เพิ่นก็มาให้เลข
งงกี่เพิ่นก็มาให้54
54
แล้วเท่านั้นบ่พ่อคืนก่อนให้ออกยังมาว่า309 ครับบังเอิญเก้ามันตีลังกาซะ
309 เฮา
นี่ล่ะขันย่ามาบาดนี้
พ่อหอยฝันเกี่ยวกับเก้ากับหกนี่มันเป็นหยังคือชอบตีลังกาบุ
แปลกคือกันครับพ่อหอยเนาะ ถ้าเกี่ยวกับเก้ากับหกนี่ตีลังกาปั๊บโลด
แม่นตีลังกาปั๊บโลด มันจะเป็นหยังไงสิผมก็บ่รู้คือกัน
ให้ตอนนั้นให้62ออก92งวดใดอีกเนาะ16บ่ที่ออก91ไหม
ครับ 16 ออก91
อันนี้309ออก63
โอ้ครับ
นี่ต้องไอ้นี่ไว้ต้องไอ้นี่ไว้ก็คือต้องจำไว้แบบนี้เพราะเลขพ่อหอยเนี่ย
คันมีหกต้องเป็นเก้า
คันมีหกครับแต่มีหกให้เป็นเก้าพี่เก้าเป็นหกต้องลืมตีลังกาไว้นำ
แม่น
นะครับเอานี่แหละครับต่องวดพ่อหอยฝันคักๆเลยย่ามาบ่พูดพร่ำทำเพลงเนาะมาโซกันให้ฟังเลยเลขออกแล้วเลขออกแล้วพ่อหอยก็ได้ฮ้องไปถามเพิ่นอยู่
แม่น
ออกตัวใดล่ะครับ
แม่น
075
075
ครับผู้หนึ่งบอกว่าบ่แม่น03
03
เพิ่นอันผู้ที่สองเพิ่นได้เว้าบ่ครับว่าบ่แม่นนี่เว้าบ่คือได้เว้าบ่
ได้เว้า
ได้เว้าอยู่บ่
มันออกแล้ว 03 ว่าซั่น
อ๋อมันออกแล้ว 03
แม่น
เอาพ่อหอยก็เลยคิดว่ามันสิผู้หนึ่งเว้าสามตัวผู้หนึ่งเว้าสองตัวก็เลยว่าเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นบน
หรือเป็นล่าง
หรือเป็นล่างพร้อมกันก็ได้หรือจะมาบนหรือจะมาล่างก็ต้องเลือกจับเบิ่ง
แม่น
เนาะแต่ว่าผมตึ๊บนี่ล่ะตึ๊บอันสองตัวนี่ล่ะ
บ่
แม่น นี่เลย
กะเจ้าว่าอันเอาก้อนหมู่ซะเป็นหยังกะเจ้าว่าทีแล้ว
<laughs>
มั่นใจพร้อมเด้เลขงวดนี่พ่อหอยมั่นใจเลย
งวดเดี๋ยวงวดนี้
มั่นใจเขา
ครับ
จักสิเข้าบนเข้าล่างบ่รู้
เป็นหยังพ่อหอยคือคิดว่างวดนี้มั่นใจ
เพราะว่าเป็นงวดที่สามที่ชี้กับแม่นเอาเต่ามาให้
แม่น
แล้วก็อัน514
ครับ
415ก็แม่น
ครับ
เออ
โอ้
นี่งวดที่สามก็พ่อหอยสิมั่นใจ
โอ้พ่อหอยเคยเข้าสามงวดติดแม่น
แม่น
พ่อหอยเคยเข้าสามงวดติด
แม่น
อุ้ยแล้วงวดที่เข้านี่มีแต่เลขที่ย่ามาให้ทั้งนั้นเลยเนาะ
แม่น
ถ้าผู้ชายมานี่บ่เข้าเนาะ
บ่เข้า
มันนี่ย่ามาหรือเป็นผู้หญิงมา
เป็นแม่ญิงมาแต่แม่ญิงเห็นแต่งเอาผ้าพาดบ่าแบบพ่อหอยพาดนี่ล่ะพ่อหอยเลยเลียนแบบด้วยความฝัน
เอาจังไดงวดนี้กะโอ้ให้มาจังๆเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นครับ
ครับเอาลุ้นกันวันที่
16
16พฤศจิกายนนี่ล่ะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าวันที่15ก็มาเอาช็อตเด็ดเนี่ยพ่อหอยสิได้ไปโรงพยาบาลวันที่16ตอนเช้า
เอาขึ้นไปดูแท้
อันเขาต่อกระดูกใหม่ให้
อ๋อ
ไปเมื่อกี้เนี่ยเขาต่อกระดูกที่ไปนอนเมื่อกี้นี่นะ
ครับที่ว่าเขาจะไปตัดหม่องมันโผล่ออกมาหั่นบ่ได้ตัดบ่ครับ
แมน ได้ตัด
อ๋อ
แต่เจ้าว่ามันชีบวมๆแน่เดี๋ยวนี้
ครับ
เลือดมันบ่ทันได้เซาซึมเถื่อ
เนี่ย ค่ารถเหมารถกลับมาแต่อุดรบ่ทันได้จ่ายเพิ่นอยู่สิได้ไปอีกแล้วนะ
แม่น
โอ้ยเนาะคือคิดยากนำแท้เนาะ
600 บาทบ่ทันได้จ่ายอยู่เนี่ยค่ารถก็ได้จักก็ได้พวกหอยก็หมดหนทาง
พ่อหอยก็บอกเพิ่นว่าจังซี่ก็ได้ครับรถบัดสิไปนี่ก็เป็นคันเก่าบ่ครับผู้เก่าบ่
ครับคันเก่า
ก็บ่เป็นหยังบอกเพิ่นว่า ติดไว้จักเดือนนึงก็ได้ครับติดไว้จักเดือน 2 เดือนว่าซั่นเดี๋ยวพ่อหอยมีโศกกันค่อยเอาเพิ่นบ่เพิ่นมาเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอกเนาะเพิ่นมาพาพ่อหอยไปก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ว่าพ่อหอยบ่มี
<laughs> แต่เพิ่นต้องเอาเติมน้ำมันคู่เที่ยว
อ๋อ
รถเพิ่นต้องเติมน้ำมันไป
เออนี่ล่ะปัญหา
แล้ววันนี้เพิ่นไปถ่าเฮาเสียเวลาเพิ่นเอา500 600นี่ ถือว่าถือที่สุดแล้ว
ครับ
ต่างซอยแล้วดินี่
ต่างซอยแม่นเพิ่นก็ต่างซอยคือว่านะ
แม่น ต่างซอยค่าซื้อล้อก็บ่มี
ครับ
ค่าเสียเวลาก็บ่มีตามแล้วเพิ่นว่าเพิ่นไปแก้โยคะนี่ในมือละสองเที่ยวผู้ดิ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังมาพาพ่อหอยไป
พาไปคือเก่า
เพิ่นก็ โอ้เพิ่นก็ดีนำเนาะ
ดี
จังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นอยู่ดอกพ่อหอย
แต่ว่าข้อสำคัญนี่พ่อหอยไปล้างแผลคู่มือเสียมือ30 บาทบ่มีเงินจะบาทเดี๋ยวนี้ต้องได้เสียคู่มือ30 บาท30 บาทบินขาวๆมีคู่มือ
เนี่ยไปมื้อนี้แม่บุญใจให้บ่
ไปมือนี่จะไม่บุญใจก็ล่ะได้ไปเช็ดน้ำมันเขา100ร้านผู้ใดบุญเราไปเช็ดทั้งออก
โอ้แม่บุญก็บ่มีตังค์ <laughs> โอ้ยเนาะอันนั่นมั่งอันนั้นร้านไอ้
บ่เป็นร้านนั่นเด้
ร้านค้าอยู่ในบ้าน
บ่เป็นร้านบ่เคยไปเอาของเด้
โอ้ไปเซ็นอยู่บ้านแดงพุ่นบ่
บ่
เซ็นอยู่บ้านโนนแทงนี่
นวลน้ำแทงที่เพิ่นถมขี้ดินไม่มั่งที่มันเลอะแต่กินน่ะมันมีปั๊มน้ำมันอยู่ซ้ายมือกันเฮาเลือเออ
ครับโอ้ร้านนั่นบ่โอ้ โอ้อันนั้นเพิ่นในนี่ดอกเพิ่นเว้ากันง่ายอยู่
หัดเช็ดเช็ดอยู่หั่นล่ะ
กับ แม่บุญเพิ่นก็เซ็นได้อยู่เพราะว่าเพิ่นพาพ่อหอยไปหาล้างแผลแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ครับ
เพิ่นก็
แม่น รับจ้างเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวแล้วก็ค่อยเอามาจ่าย
เงินข่อยบ่เหลือแล้วว่าซั่นข่อยสิไปหาใส่เจ้าบ่เซาจักเทื่อว่าซั่น
<laughs>
เป็นมานานเศร้ารู้สึก
ครับ
เป็นมานานเศร้า
แต่ว่าก็
แต่ว่ากับหมอเขาว่าเฮ็ดจังได๋ก็ต้องเซา
แม่นมันไกลแล้วล่ะครับมันไกลแล้ว
ย่างได้
พอให้ลงขา
ได้
ได้แห้งไป
ก็เดี๋ยวนี้บ่กล้าลงเพราะว่าเขาต่อกระดูกใหม่
อ๋อ
กระดูกเป็นผงเขาสิโรย เขาเกลียนเราเขาสิใช้กระดูกโรย
เอา
ดูเป็นผง
หัวเสื้อกระดูกสำบ่พ่อหอย
เขาเอิ้นว่าเทียมอีหยังนี่แหละกระดูกเทียม
กระดูกเทียมไขกระดูกเทียมบ่หรือจังไดบ่แม่น
เขาปลูกกระดูกเทียม
ปลูกกระดูกเทียม
แม่น มันจะเป็นผง ผงห้อย
อ๋อให้ว่าเกลียนไอ้ เขาเจ้าตัดหมองมันตัวนอออกแล้วมันนี่เอาผงตัวนี้ห้อยเคลือบไว้ด้านนอกกระดูกไอ้อีหลีอีกรอบนึง
ครับ แม่น
โอ้
มันเป็นหู้ได้ตัดออกมันเป็นหู้
ครับ
บัดนี้เอาอันนี้โปะ
โปะไว้
โปะไว้
บัดนี้มันสิกลายเป็นกระดูกของเฮาติดไปเลยเกิดกระดูกเทียมอ๋อ
แมน แมนกระดูกเทียม อัน
เอา
ภาษาหมอภาษาอังกฤษเขาเอิ้นหยังบุผมก็บ่รู้บนบนบน
ครับโอ้ กะ
เออ
โบน
เออ
โบนโอ้ โบนกระดูก ครับ
เสริมกระดูกบน
ครับ
นี่ ผมสอบหมอไปหมดทุกอย่างเนี่ยโอ้ยแต่ว่า มันโดนมันก็เลยบ่มีเงินติดกระเป๋าเนี่ยสิ มันโดนหลาย
ใกล้แล้วล่ะพ่อหอยใกล้แล้วล่ะครับนี่ล่ะงวดนี่ล่ะผมว่ามีโอกาสอยู่
แม่น มีโอกาสบ่
เนี่ยงวดนี้แม่นงวดนี้คืออยู่ดิ
คืออยู่บ่
คืออยู่ผมก็มักน้ำอยู่ดอก
บ่
ครับเดี๋ยวจังไดกะ
จะไล่ๆไว้สักหน่อยเนี่ย
ผมก็สิลอยๆไว้จักหน่อยอยู่ดอกหาหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบอยู่ดอกครับเพราะว่าผมก็
เออเออ
ตีลังกาให้กันวงนึงนี่ดับห้ามา <laughs> ผมดับหา <laughs> สิทธิ์นี่ไหนได้มาหาหนึ่งวันนี้แหม่โอ
โอ้ย้เนาะ
ครับ เอาโอเคครับพ่อหอยไหนก็สิรบกวนมันพ่อหอยซ้ำนี่เนาะขอบคุณครับพ่อหอยครับ
ขอบคุณครับ